สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าแล้วครับผม ครับมื้อนี้หนุ่มน้อยสิมาจุดธูปขอหวยเนาะครับใกล้วันหวยออกแล้วพี่น้องหนุ่มน้อยสิมาจุดธูปขอหวยนะครับ ให้พี่ให้น้องเฮาครับ พี่น้องมาบอกโชคต่อพี่น้องเฮาครับผม มาจุดธูปขอหวยอยู่ศาลตายายอยู่สวนนะครับ อยู่สวนยางที่หนุ่มน้อยมาฝึกกรีดยางนะครับ พี่น้องเพิ่นมีสวนมีศาลตายายนะครับหนุ่มน้อยก็เลยว่าจะมาจุดธูปขอหวยนะครับใกล้วันหวยออกแล้วพี่น้องเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆให้พี่ให้น้องเฮานะครับ มีพี่น้องบางคนเฮาก็ท่าลุ้นท่าชมท่าขอเลขนำหนุ่มน้อยนะครับมื้อนี้หนุ่มน้อยก็ถือโอกาสมาจุดธูปขอหวยนะครับ ครับนี่ครับ เดินทางมาไหว้ศาลนะครับ ก็เลยมาจุดธูปขอหวยนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม เดี๋ยวมาทารุ่นน้ำหนุ่มน้อยนะครับ จุดไว้แล้วพี่น้อง จุดแล้ว มาทารุ่นนะครับว่าเฮาสิได้เลขตัวใดนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ใกล้วันหวยออกแล้วหนุ่มน้อยมาจุดธูปขอหวยนะครับ บอกต่อโชคลาภพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม มาจุดธูปขอหวยบอกต่อนะครับ แชร์ออกไปนะครับ บอกต่อออกไปครับ จุดธูปขอหวยครับผม ใกล้วันหวยออกแล้วนะครับ จัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับคนที่รอเลขธูปจากหนุ่มน้อยนะครับผมนี่ครับ มาแล้วพี่น้อง ตัวแรกเข้าพี่น้อง พูดเริ่มตัวแรกก็ดีแล้วพี่น้อง ตัวแรกมาแล้วครับผม เดี๋ยวทาเมืองทารุ่นทาชมน้ำกันกับหนุ่มน้อยนะครับ ว่าเขาจะได้ตัวใดแน่พี่น้อง จะได้เลขตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันนะครับ เรามาจุดธูปขอกับศาลตายายนะครับผมครับเราก็ได้น้ำส้มมาไหว้เพิ่นนำนะพี่น้องน้ำส้มกับพวงมาลัยครับ มาไหว้แล้วเราก็จุดธูปขอหวยพี่น้องกับหนุ่มน้อยเอาธูปมาจุดนะครับ เดี๋ยวทารุ่นพี่น้องทารุ่นว่างวดวันที่หนึ่งเมษาที่จะถึงนี้เลขธูปของหนุ่มน้อยจะเข้าบ่นะครับ จะให้โชคให้ลาภพี่น้องเฮาบ่เนาะครับ เดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันนะครับทารุ่นพี่น้องทารุ่นครับ งวดวันที่หนึ่งเมษาที่จะถึงนี้ว่า เลขธูป จะเข้าซ้ำใดพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคๆมั่นหมานเด้อครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ถูกหวยทุกคนนะครับ ขอให้พบเจอแต่ เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผม เดี๋ยวทารุ่นน้ำนุ่มหน่อยครับผม ตัวที่สองกำลังมาพี่น้องกำลังมานะครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับ รอลุ้น ภาพอาจจะบ่นิ่งนะครับ หนุ่มน้อยลืมขาตั้งกล้องพี่น้องบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ มืออาจจะสั่นนะครับ อาจจะบ่นิ่งปานใดเด้อครับพี่น้องหนุ่มน้อยก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าเกิดว่าภาพบ่นิ่งนะครับ พอดีว่าหนุ่มน้อย มาแบบฟ้าวครับพี่น้อง ลืมขาตั้งกล้องครับผมบ่ได้เอามานำก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ถ้าว่าเกิดภาพบ่นิ่งนะครับผม ไว้ครั้งหน้าหนุ่มน้อยจะปรับปรุงนะครับผม รอลุ้นด้วยกันครับ ตัวที่สองมาแล้วครับผม เริ่มเห็นหัวแล้วพี่น้อง พี่น้องคิดว่าจะเป็นเลขหยังครับพี่น้อง ทุกคนดูเอานะครับ ทุกคนดูเอานะครับ ฝากบอกต่อแชร์ต่อนะครับ แชร์ความโชคดีครับ ศาลตายายเฮา สองศาลนะครับ ตั้งขึ้นครับ อยู่สวนยางครับพี่น้อง พอดีมีโอกาสได้มา หนุ่มหนุ่มน้อยก็เลยถือโอกาสมา ขอหวยนะครับ ใกล้วันหวยออกแล้ว พอดีมีพี่มีน้องเฮา เพิ่นว่า รอเลขธูปกับหนุ่มน้อยพี่น้อง ว่าใกล้วันหวยออกแล้วครับ มื้อนี้หนุ่มน้อยก็ถือโอกาสมา จัดให้เลยพี่น้อง จัดไปเลยครับ งวดวันที่หนึ่งเมษาที่จะถึงนี้ครับพี่น้อง รอลุ้นด้วยกันนะครับ พี่น้องมึงตัวที่สองพี่น้อง พี่น้องว่าเป็นเลขหยังตัวที่สอง เลขบ่ค่อยชัดเจนปานใดนะครับ แต่ว่าก็ ก็พอดูออกนะครับ พอเบิ่งออกอยู่พี่น้อง เบิ่งออกอยู่ครับว่าเป็นเลขหยังนะครับ อาจจะบ่ชัดเจนปานใดนะครับ แต่ว่าคือแล้วแต่ดวงของไผของมันนะครับ ที่จะมอง มองเห็นเป็นเลขหยังนะครับผม นี่ครับ ทุกคนดูเอานะครับ เบิ่งเอาเด้อครับ พี่น้องหนุ่มน้อยมาจุดธูปให้แล้วพี่น้อง มาจุดให้แล้วนะครับ ทุกคนดูเอานะครับ เดี๋ยวรอลุ้นตัวสุดท้ายครับผม ถ้าลุ้นตัวที่สามครับพี่น้อง รอลุ้นด้วยกันนะครับ ตัวที่สามครับผม เดี๋ยวถ้าลุ้นนำกันนะครับผม รอลุ้นครับผม รอลุ้นครับ ตัวที่สามกำลังสิมาแล้วพี่น้อง อดใจรออีกแป๊บหนึ่งพี่น้อง ตัวที่สามกำลังจะมาแล้วครับผม ครับสำหรับไผผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ของหนุ่มน้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยนำแหน่เด้อครับไผกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มน้อย ขอให้ถูกหวยสามตัวตรงครับผมในงวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ขอให้ถูกหวยสามตัวตรงนะครับ ใครไม่กดก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอให้ถูกหวยเหมือนกันนะครับ ขอให้พบเจอแต่ความโชคดีคือกันครับสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะครับเนาะไผบ่กดก็บ่เป็นหยังครับ รับชมได้ครับผม มาครับหวยตัวสุดท้ายเฮาพี่น้องเลขตัวสุดท้ายเฮามาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วขึ้นแล้วพี่น้องเบิ่งเอานะครับ ทุกคนดูเอานะครับผมว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ดูเอานะครับผมดูชัดๆครับผม เลขตัวสุดท้ายมาแล้วครับ มาแล้วพี่น้องเลขตัวสุดท้ายเฮาครับผม เบิ่งเอานะครับ เลขตัวสุดท้ายเฮาครับพี่น้อง นี่เลยครับ เดี๋ยวหนุ่มน้อยจะเขียนขึ้นให้อีกนะครับ เพื่อบางคนเห็นบ่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวหนุ่มน้อยจะเขียนขึ้นให้นะครับ มาแล้วพี่น้อง เลขจุดธูปขอหวยกับศาลตายายครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม